เมื่อวานเขามีงานแต่งเธอ
ไม่ใช่แบบนี้
คนนะเอาโอ้ว่าแม่นที่บ่เอาอันนั้นมา
เอาอย่าง
บักแตงกวาบ่น้ำปลามาแน่เนาะ
บอ
สงสัยสิบ่จาง สวัสดีพี่น้อง
อันนี้ของ
มิตรรักแฟนหมอลำ
อันนี้ของพี่
อ้าว
อันนี้ของน้อง
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
อันนี้พี่ อันนี้น้อง
ใช่ละอีเทาตัวขนาดนั้นไถนา
เรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะเนี่ย
ประมาณ
นี่แหละข้าวเช้าของเรา
สองร้อยไร่ครับหม่องเอานี่คอยไถอยู่ประมาณยี่สิบไร่นี่แหละ
ที่เหลือเขาเอาเบิด
<laughs> ที่เหลือเขาไถเบิด
อืม
บ่แซ่บ
แซ่บ
อยู่กับช่องสาวหมดกินแซ่บบ่อันนั้นช่องเอียงกันนะเอียงก็
สาวรักพาแซ่บ
เออแม่น
อันนี้น้องมดผ้าสวบ
มื้อนี้อยู่กับแปะปิ้งปลาเข็งกับย่างน้ำมันหมูหรือหยังสักอย่างนี่มื้อนั้นตายนั่งกินบวยๆอยู่ จากว่าสิจ่อยบ่แม่นได้เฮ็ดช่องกินนี่สรรหาแต่แนวกินดีๆแหมบ่มีจ่อยบ่ถ่ายก็บ่ได้บ่มีคลิปลงอีก ได้กบหลายโตอยู่พี่น้องพุ่นอยู่ในพุ่นเดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวให้สันเขาก่อนเดี๋ยวน้องมดสิกินปลาหมึกเบิดก่อนโอ้กุ้งเบิดก่อนครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไหนกบ ไหนน้องอบอบ
โอ้ฮ้อนจน
<laughs> สปอนเซอร์ร้อน <laughs> ไม่ได้มีแต่กาแฟร้อนนะ
อื้อหือ
ชื่นใจ <laughs> นี่แหละมันจึงดีด
น้ำส้ม
เปิดออกมาเต้นดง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 
เขาบ่ได้โง่ปานนั้นเขาหักขาแล้ว
อ่ะเหรอ อ่ะทักทีดิ จะไปนอนแล้ว
กินกัน
โอ้ยดู ขี้ฝุ่น <laughs> อีพอ มาเดี๋ยวเราเปิดก่อน
เปิดแล้วมันสิจับได้บ่อย่าเด้มันสิโดดเด้ไก่สะพร้อมเฮ้ยเฮ้ยค่อยค่อยค่อยๆ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดิ้นอ่ะ
ก็มันดิ้นกันเนาะเปิดเอาบ่เป็นเนาะเอาครีมเฮา
เอาถุงเอาถุงหวบมันไว้
เดี๋ยวเราจับให้คมไปก่อน
คือขี่ที่เถอะวะ ขอเบิ่งแน่ก็บ่ได้เฮ้ยจ้ะ
ไปจับเบิ่งโซ่ข้างนั้นเบิ่งมันหย่อนบ่น่ะโอ้โซ่หย่อนเลยฮะ
มา เอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาเอ๋เฮ้ยมีเลือดด้วยอ่ะ กบขาดครึ่งหรือเปล่า นี่ล่ะพวกข่อยสิเป็นเบาหวานก็ย้อนอันนี้ล่ะ
กินน้ำต้มสุก
เดี๋ยวไอเอ็มลอยแล้วก็สปอนเซอร์ เฮ้ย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  เอือ ทำไมมันไส้มันทะลักออกมาข้างนอกแบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนั้นมันออกแล้วแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เฮ้ยเหี้ยแตก
ไม่ใช่เยี่ยวน้อย
<laughs> กบเยี่ยวแตก
ตัวนี้ตัวใหญ่
เฮ้ย เฮ้ย เอาอันนี้คือใหญ่แล้วใช่ไหมนะ
โอ้กบหน้าเนาะบาท เอาไปให้ยายเลยเด้อ
โอเค ทำไมตัวนี้น้อยจังเลยเหมือนเขียดเลย
กบตัวผู้ก็แค่นี้
มันหนีเธอมาทางนี้แล้ว
กี่ตัวแล้วเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้นับ เหมือนข้างโคกเลยอ่ะ
ตัวหนึ่งบ่ได้ตัวหนึ่งมัน
เฮ้ย มันเยี่ยวใส่อ่ะ มัดปากดีมัดปาก
เดี๋ยว อันนี้เอาไปครึ่งหนึ่ง
เอา <laughs> คือมีแต่ขาหลัง
นี่วะ
หัวคือเสีย
เล็กแล้ว
มันมันมัน
ตัวหนึ่งโดดหายเลย หายเลย
โดดีดงดีโด
เอามีหอดกระซ่อนซ่อมตัวนี้นี่
ดีดง กระช้อนยาวใส่ไป
เอา
เป็นอื่นๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นบะซวงน่ะ
บริถอนบ่
คือซีแมน น่าจะแมนนะ ทำอะไรนี่
สู่ย้อนไปเบิ่งเบิ่ง
อู้ป่านั้นยางอันใบยางยังหล่นไม่หมดเลย ของห้าวเราเหลือแต่กิ่ง ให้พี่ถ่ายให้ไหมน้อง
อืม
<laughs> ทำไมอ่ะ หัวโขกซะเนาะ
อืมแกเนี่ย
มันเป็นอะไร คำเตือน ไปแล้วนะ อยากกลับบ้านไปนอนแล้ว
สำบายผู้เดียวเวลานั้นก็จมให้แต่กู
อ่ะไปเฮ็ดกับข้าวมาส่งให้กินแล้วนี่ดิ
เธอมาไถมาก็ต้องเฮ็ดกับเขาวมาให้
อ้าวเฮาไปหยอดน้ำกรดเฮาก็เมื่อยคือกันเด้ล่ะ
ทำไมแล้วแกเที่ยวอะไรเนี่ย
พูดมากใช่ไหม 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 พูดมาก
โอ้
อ้าวนี่ไงขากบ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ขากบ แต่เป็นขาเขียดอีโม่อีหยังคือเห็ดดนแต่
ติดเครื่องรถเห็นไหม ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ติดเครื่องเลย
อันนี้เอ็มร้อยเมียน้อยเอามาส่งหรือว่าเอามาแต่บ้านเนี่ย
ไม่น้อยไม่เคย
อีหยังมื้อนี้กินเอ็มร้อยจะขวดแล้วเก้อ
โอ้ยบ้านได้กินขวดนั้นเขาก็เอามาให้ซื้อๆบ้านได้กิน กินบ่ได้ดอกมันสมมันร้อน ต้องหางดิ อีก อีก เอาว่างลงมา เบาเบาอีก อีก หยุด หยุดยัง
ยัง
หยุดดิ ดับเครื่องดับเครื่อง
เหม็นข้าวกบว่ะ
บ่เหม็นข้าวเจ้าของเนี่ยบ่เฮ้ย
บอกเขาอาบน้ำแล้วได้เหรอ ไปละ เอฟ ซี ไปนอนดีกว่า ง่วงนอนจังเลย บ๊ายบาย เรากลับบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวจะคิดไปใส่
อ้าว บ๊ายบายเราหน่อยสิ เราอุตส่าห์ทำกับข้าวมาส่ง บ๊ายบายค่อยเน่ โทร สัปเหร่อสป นายชยาวี เฮ้ย สูเซียวแรง ไปแล้ว ไปแล้วนะ ไปจริงๆแล้วนะ <laughs> ว้าย สนใจเขาในโทย บ๊ายบาย